ขอนอบน้อมเอาคุณพระแก้วเจ้าทั้งสามประการ อันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณพ่อคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ คุณศีลธรรมกรรมฐาน จงมาปกห่มรักษา ครูบาอาจารย์ พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูป ปกห่มรักษา ปอออกไม่ออกศรัทธา ท่านสาธุชนคนดี ผู้สนใจใฝ่ในธรรมทุกท่าน ขอถวายความเคารพแสดงความนับถือ พระมหาเถระพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์เจ้าที่เปิดวิทยุฟัง อยู่ที่วัดที่วาเวลานี้ จุตนจุองค์ เจริญปอนศรัทธาญาติโยม ท่านสาธุชนคนดี ผู้สนใจใฝ่ในธรรมทุกท่าน อรุณสวัสดิ์ ธรรมะสวัสดี สวัสดียามเช้าศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับ เข้าสู่รุ่งอรุณวันใหม่ ต้อนรับท่านทั้งหลาย เข้าสู่เช้าวันใหม่ เวลาตีสามกับเก้านาที วันพุธที่สิบแปด เดือนเมษายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันเดือนแปดเหนือแฮม สองค่ำ เดือนแปดเหนือแฮมสองค่ำพร่ำว่าเป็นวันพุธ มาปะมาพบกับรายการ เสียงธรรมแสงทอง สัพเพเหระปกิณกะใกล้แจ้ง ดำเนินรายการโดยอาตมภาพ พระครูอภิวัฒนวิกรม วัดปากทางเจริญ ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินรายการ มาปะมาพบกับญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายเป็นประจำ ตั้งแต่เวลาตีสามเป็นต้นไป วันนี้ อยู่ด้วยกันเพียงเกิ่งชั่วโมง เวลา ตีสามเกิ่งก็ ฟัง พระคุณเจ้าแถมรูปหนึ่ง ก็คือท่าน พระครู สังฆลักษณ์ธนอัตรัตนสิริวัดหริการาม ตำบลต้นธงอำเภอเมือง จังหวัดลำพูน เป็นประจำทุกวันพุธ ที่ท่านจะ ดำเนินรายการ ตีสามเกิ่ง จนถึงเวลา ตีสี่ ตีสี่กับห้าสิบหกนาที หลังจากนั้นก็เวลา ตีห้า อาตมาภาพก็ จะมาปะญาติโยมแถม แถมครั้งหนึ่ง อยู่ด้วยกันวันนี้แถม แถมช่วง แล้วก็หกโมงถึงเจ็ดโมงก็วันนี้วันพุธ รับสัญญาณที่ วัดไฝหิน วันนี้วันพุธช่วงหกโมงถึงเจ็ดโมงก็ เป็น รายการมรดกธรรมปืนเมือง โดยหลวงพ่อพระครูวิสิตศิลาภรณ์ อันนี้เป็น ผังรายการที่จะได้รับฟังกันในช่วง เช้านี้ มาปะกันแล้วบ่ฮือได้ขาดแคลนเสียเวลา เจิญ พ่อแม่ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายได้ ตั้งอกตั้งใจ ไหว้พระแล้วก็ฮับปอนกันเสียก่อน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวันโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม กราบนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ของเฮาเน้อ กราบนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ กราบพระเรียบร้อย ก้อยขยับขยาย นั่งตามสบาย นอนฟังก็ได้ เอาความสะดวกสบายของญาติโยมท่านทั้งหลายว่า ตอนนี้ไปก็เจิญญาติโยมได้ฮับปอน เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตนกับตัวกับครอบครัว กับบ้านกับจองกับหอกับเฮือน สัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตะลายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสะนิจจัง วุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวทันติ อายุวันโนสุขังปะลัง เอาแล้ว สบายอกสบายใจ ม่วนอกม่วนใจโล่งอกโล่งใจ ได้ไหว้พระแล้วก็ฮับปอนแล้วก็ สบายใจดีแล้วม่วนใจดีแล้ว ขออนุโมทนากับสถานีวิทยุที่ฮับสัญญาณอยู่ ในช่วงเจ้านี้ ตึงหมดตึงมวลก็เก้าสถานี เก้าคลื่นเก้าสถานี มีที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดห้าศูนย์ สถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาการศึกษาวัฒนธรรม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดห้าศูนย์ ที่วัดฝายหิน สอง สถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางวัดพระบาทอุดม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดสองห้า อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ สาม สถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา บ้านโฮงงัวน้ำบ่อหลวงสันปะตอง หนึ่งร้อยสามจุดห้าศูนย์ แล้วก็ที่ วัดห้วยตองสัก เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า คลื่นธรรมะของชุมชน สถานีที่ห้า มนเสียงธรรม อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่วัดบุพาราม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดสองห้า สถานีที่หก เน็กเนวเรดิโอ เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า ตั้งอยู่ที่บ้านโจง ตำบลทุ่งกวาว อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง โดยห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ สถานีที่เจ็ดวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อนอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ เก้าสิบจุดเจ็ดห้า แล้วก็ที่ สถานีที่แปด สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพัฒนาอาชีพ อาร์ Radio Network วิทยาลัย สารพัดช่าง วิทยาลัยอาชีวะ จังหวัดลำปาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม จุดห้าศูนย์ สารพัดช่างลำปาง แล้วก็ R Radio Network เก้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการกฟผ.แม่เมาะลำปาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ อนุโมทนา กับสถานีวิทยุที่ได้กล่าวได้เอ่ยชื่อมา ได้ร่วมโดยช่วยกัน นำรายการนี้ ไปสู่ผู้ฟังทางบ้าน ยามเช้า ส่งความปรารถนาดีส่งกำลังใจ ไปถึงศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน ในภาวะที่ ญาติโยมเขาทั้งหลายรู้สึกว่า สภาพ สังคมโรคภัยไข้เจ็บ มันบีบคั้น ทำให้จิตใจของเรานั้น ปรวนแปรเปลี่ยนแปลงอาจจะเกิดความทุกข์ ทุกข์ในที่นี้คือความบ่สบายใจ แต่เมื่อมีธรรมะ เข้าไปถึงบ้านถึงจอง ตื่นเจ้าขึ้นมา ได้ธรรมะสวัสดี ส่งความปรารถนาดีได้ฟังเทศน์ฟังธรรมก็มีกำลังใจความเจ็บปวด ความทุกข์ ความท้อแท้ มันก็หมดไปเสี้ยงไป ในภาวะที่ร่างกายของเฮาเจ็บปวดอยู่นั้น ความทุกข์ทรมานสามารถบรรเทาได้ หากเฮาเหนี่ยวนำจิตใจของเฮาให้เป็นสมาธิ แล้วก็จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ดีงาม ก็มีหลายวิธีศรัทธาญาติโยมที่จะ อย่าให้จิตใจเฮาจดจ่อกับสิ่งที่ดีงาม ก็ใคร เอามาอู้มาเล่าให้ศรัทธาญาติโยม โดยย่อในเวลาที่จำกัดนี้ จดจ่อในสิ่งที่ดีงามคืออย่าง หนึ่ง เฮาก็นึกถึง สิ่งที่เฮาเคารพนับถือ อันที่หนึ่งก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปูชนียบุคคล เฮาก็น้อมเข้ามาตั้งอยู่ ก็จะช่วยให้จิตเฮามีสมาธิ รู้สึกว่าจดจ่อในสิ่งที่ เคารพนับถือ อันที่สอง เฮาก็สวดมนต์ อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ การสวดมนต์นี่ จะช่วยเพิ่มศรัทธาในใจของเฮาให้มีขึ้นนักขึ้น จิตเฮาก็ จะเป็นสมาธิได้ไว ช่วยให้เกิดกำลังใจ สามารถเอาชนะความวิตกกังวลความกลัว สิ่งต่างๆที่มารุมเร้า แล้วต่อมาคือมันที่จะฟังธรรมะ เหมือนญาติโยมเขาฟังกันอยู่ในช่วงเช้านี้ บ่ว่าจะเป็นธรรมะรูปแบบใด ธรรมะบรรยายกาเทศธรรมเมืองกา ฟังจาก รายการวิทยุ ศรัทธาญาติโยมก็ทำให้เฮาน้อมจิตเป็นกุศล ได้ความสงบได้กำลังใจได้ความรู้เกิดปัญญา แล้วก็ เฮาก็ ระลึกนึกว่า ความบ่สบายกายบ่สบายใจ ศรัทธาญาติโยมในเวลาที่เฮาเจ็บป่วย บ่ใช่แต่ร่างกายของเฮาเท่าอั้นที่ต้องการยา ใจของเฮาก็ต้องการยาเหมือนกันที่ฮ้องว่าธรรมโอสถ คือธรรมะ ความรู้ความเข้าใจความเป็นจริงของชีวิต เหมือนโอสถ ที่ บ่เพียงแต่เยียวยาจิตใจบ่ให้ทุกข์ต่ออัน ก็ยังเสริมสร้างกำลังใจ สร้างความเข้มแข็ง ให้จิตใจเฮามี ความดีงาม พร้อมที่จะ ปะกับอุปสรรคปัญหาต่างๆโดยเฉพาะความ แปรปรวนความเปลี่ยนแปลงของโลก บ่ว่าจะเป็นสังคมบ่ว่าจะเป็นบรรยากาศโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งอย่างอะ ข่าวสารอะไรอย่างต่างๆที่ มีมาเกิดขึ้นมาศรัทธาญาติโยม สำหรับคนที่ บ่เคยฟังเทศน์ฟังธรรม สำหรับคนที่ บ่เคยได้ยินได้ฟัง ถ้าไหลมาจับก็ลองตั้งสติ ตั้งใจฟังพอ นะ แล้วก็ ตื่นเจ้าขึ้นมาเขาก็ได้ไหว้พระ ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ หาโอกาสที่จะทำสมาธิ นะ เฮาบ่ควรลืมว่า วิธีการสร้างความสงบของใจเฮา คือการเจริญสมาธิภาวนา การทำสมาธิภาวนานี่ทำได้หลายแบบ เฮาสามารถทำได้ ขณะที่เฮานอนอยู่บนเตียง กำหนด จดจ่ออยู่ที่ลมหายใจเข้าออก จดจ่อไปที่ท้องปองท้องยุบ พอลมหายใจ กำหนดอยู่ที่อิริยาบถการเคลื่อนไหวของร่างกาย นิ้วมือที่ขยับไปขยับมาตาที่เริ่มที่จะมึน เท้าที่ขยับเคลื่อนย้ายเคลื่อนไหวร่างกาย มีสมาธิอย่างหนึ่งที่ช่วยให้เฮาผ่อนคลายตึงกายตึงใจ ได้แก่การกำหนดใจไปตามอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายตั้งแต่ หัวไปจนถึงปลายเท้า โดยการนอน นอนแล้วก็ เอามือมาวางไว้ที่หน้าท้องพอลมหายใจ ก็ว่าจะเอาแขนวางไว้ข้างตัวก็ได้ เมื่อกำหนดใจไปที่หัว ที่ศีรษะ เบื้องบนสุด ก็ นึกบริกรรมไปตัว ว่าผ่อนคลายผ่อนคลาย แล้วค่อยๆเคลื่อนมา ที่หน้าผากที่คิ้ว นะ ที่ระหว่างคิ้วที่หูดัง ที่ ปากที่กลาง ที่ง่อนท้ายทอย ลงมาที่ไหล่ ลงมาที่แขนที่ข้อศอกที่นิ้ว ลงมาที่ทรวงอกลงมาที่หน้าท้อง ไปที่หลัง ไปที่ต้นขา ไปที่ขาที่เข่าที่น่อง ที่ข้อเท้า ที่ฝ่าเท้าแล้วก็ปลายนิ้ว พิจารณาอย่างนี้ แห่มกรรมกับพิจารณาตั้งแต่ปลายนิ้วเท้าขึ้นมาไล่ขึ้นมา ขณะที่ เฮาบริกรรม ก็ให้กล้ามเนื้อแต่ละจุดเนี่ยมันผ่อนคลาย บ่ต้องไปตึงบ่ต้องไปเข่งผ่อนคลาย นะ บ่ต้องไปเกร็ง หรือบ่ต้องไปงอไปคู้ นะ ส่วนไหนที่มันเจ็บมันปวดชัด เฮาก็จี้ที่หันเมินเนาะเมินน้อย โดยอาจจะแผ่เมตตา กำหนดอยู่ในใจ กำหนดอวัยวะนั้นขอให้หายเจ็บ ขอให้หายเจ็บหายปวดขอให้ปิกมาไวๆอยู่ดีๆนะ นะอันนี้ก็เสริม เสริมกำลังใจในทางบวก ถ้าหากว่าเป็นโรค หัวใจโรคอะไรยัง เราก็นึก นึกภาพหัวใจกำลัง เข้มแข็ง นึกว่า ตัวเรามีภูมิคุ้มกัน หลั่งไหลไปคุ้มครองป้องกันทั่วร่างกาย อันนี้เราก็สามารถที่จะกำหนดไปได้ แล้วก็ พยายาม นึกถึงความดีที่ได้ทำ คุณงามความดีที่เราได้ทำที่เราได้บำเพ็ญ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรจะระลึกนึกถึงด้วยความภาคภูมิใจ ตลอดเวลาในช่วงชีวิตเรา เราก็ มีตึงความสำเร็จมีตึงความล้มเหลว แต่บ่มีอะหยังสำคัญเท่ากับความดีที่เราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยเจตนาที่ สะอาดผ่องใส บ่ว่าความดีที่ทำกับลูกกับหลานความดีทำกับพ่อแม่คนฮักเปื้อนร่วมงาน ตลอดจนถึงความดีที่ทำให้แก่พระศาสนา ทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองสังคม ความดีที่เราจะนึกถึงได้แก่ความเสียสละ ความซื่อสัตย์สุจริตความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความเมตตา เหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจความดีเหล่านี้ก็จะเป็นบุญ พระเพียงแต่อานิสงส์ในภพหน้าต่ออัน ก็ยังจะช่วยเฮา เมื่อเฮา วาระสุดท้ายมาถึง อันนั้นก็ทำใจให้เป็นกุศล บ่หวั่นไหวต่อภพใหม่ที่จะมาถึง อย่างใดก็ตามให้นึกถึงความดี เราสามารถทำได้ตลอดเวลา แม้ในขณะที่เรากำลังนอนอยู่เราก็สามารถพิจารณา ถึงกายวาจาใจ นอกจากการทำใจให้เป็นกุศล รักษาวาจากำอู้ บ่ให้เบียดเบียนไผ สามารถทำความดีตั้งกายได้การบำรุงพระศาสนา การบริจาคช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์ บ่ดีปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยที่เราบ่ได้ทำความดีอันหยังเพิ่มขึ้นเลย ความดีที่เราทำไว้ มันจะบ่ไปไหน มันจะทำให้เราเกิดความสุขใจในที่สุดศรัทธาญาติโยม พอเวลาแล้วก็พอดีท่านพระครูสังฆลักษณ์ธนอัต รัตนสิริท่านก็คงจะพร้อมแล้ว อาตมาขอนำรายการ ได้จากลาท่านผู้ฟังไปก่อน รายการต่อไปเป็นรายการมรดกธรรมล้านนา ดำเนินรายการโดยท่านพระครูสังฆลักษณ์ธนอัตรัตนสิริ วัดหริการาม ตำบลต้นธงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน เป็นประจำทุกวันพุธเวลาตีสามครึ่งจนถึงเวลาตีห้า ขณะนี้ เวลาพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านได้ติดตามมาฟัง ขอความสุขความเจริญจงได้บังเกิดแก่ญาติโยมทั้งหลายทุกคนทุกท่านอนุโมทนาเจริญพร